บอก
สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ prelim ค่อนข้างแบบ เออไม่ใช่ prelim ชุดว่ายน้ำอ่ะ
ชุดว่ายน้ำ
แล้วแบบ เหมือนกับคนชื่นชมเยอะ
ภูมิใจ เพราะว่า พยายามพัฒนาตัวเองตลอด เพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์กับเวทีอะนะคะ ก็ รู้สึกภูมิใจมาก
แล้วปกติแต่งหน้าเองไหม
ที่ แต่งหน้าเองวันนี้ก็แต่งมาเอง
เก่งจังเลยแล้ว เตรียมตัวกับไปกระบี่ยังไงบ้าง
เตรียมตัวเหรอคะ ก็เตรียมใจแล้วก็ศึกษาหาความรู้ค่ะกับกระบี่ด้วย
อ่า แล้วรอบ prelim ที่จะกลับมาจาก
ค่ะ
กลับมาถึงเนี่ย
prelim ค่ะ
พร้อมหรือยัง
คิดว่าพร้อมค่ะ
ทั้งหุ่นทั้งชุดใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
ก็รอติดตามดูค่ะ
ถ้าให้เปรียบชุดตัวเองชุดราตรีตัวเองอะเป็นหนังสักเรื่องหนึ่งเป็นหนังเรื่องอะไรดี
โห ต้องเป็นหนังบูอะแล้วเป็นทรงพลังมากด้วย
หนัง เออ เออ
พลังออกมาพลังผู้หญิง
เออ
ก็รอดูกันละกัน
โอเคจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ